สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้หัวแร้งที่ถูกต้องนะครับ หัวแร้งที่เราใช้งานเอาไว้ บัดกรีตะกั่วนะครับผม เราอย่าเอาไป จิ้มพวกพลาสติกโดยเด็ดขาดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรานำมาจิ้มพวกพลาสติกแล้วนะครับตัวหัวแร้งนะครับ หัวบัดกรีของเราตัวนี้นะครับมันจะเชื่อมตะกั่วไม่ติดอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวน้ำยาเคลือบที่อยู่กับปลายตรงนี้นะครับเขาจะ ไหม้ดำไปนะครับไม่สามารถที่จะเชื่อมตะกั่วติดอีกเลยนะครับก็เป็นสาเหตุที่เวลาเราเชื่อมตะกั่วแล้วนะครับมันไม่ติดนะครับมันจะไหลออกเลยนะครับก็คือเราใช้งานผิดประเภทนะครับเรานำไป จิ้มพวกพลาสติกพวกนี้นะครับมันก็จะไหม้ดำเกาะตรงปลายหัวตรงนี้เราก็จะเชื่อมตะกั่วไม่ติดอีกต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากนำหัวแร้งตัวนี้นะครับมาทำการจิ้มพวกพลาสติกพวกนี้นะครับให้เราเปลี่ยนหัวก่อนนะครับ เราก็ถอดออกเลยครับ แล้วให้หาตะปูนะครับตะปูสามครับ มาทำการตัดออกแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่ตะปูเข้าไปครับ แค่นี้นะครับ เรารอให้ร้อนนะครับเราก็สามารถนำมาจิ้มกับพลาสติกได้แล้วนะครับ อ่านี่เลยครับหลังจากที่หัวแร้งของเราร้อนแล้วนะครับเราก็สามารถนำมา จิ้มพลาสติกได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเวลาเรานำหัวแร้งมาจิ้มพลาสติกนะครับเขาก็จะมีพลาสติกนะครับเกาะอยู่ที่ตัว หัวแร้งของเราแบบนี้นะครับ เวลาเราทำความร้อนไปมากๆนะครับเขาก็จะไหม้ดำติดอยู่กับตัวปลายหัวแร้งของเรานะครับถ้าเกิดว่าเป็นหัวที่เรา เชื่อมบัดกรีตะกั่วตลอดนะครับเขาก็จะเชื่อมไม่ติดแล้วนะครับเพราะว่าจะมีพลาสติกนะครับไหม้อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราจะนำมา จิ้มพลาสติกนะครับให้เราเปลี่ยนหัวเป็นหัวตะปูแบบนี้นะครับ เอามาเปลี่ยนแทน หัวที่เราใช้งานบัดกรีตะกั่วนะครับผม นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ นำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับผม อย่าหาทำเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าหัวแร้งของเราจะเสียทันทีเลยนะครับ ควรเปลี่ยนเป็นตะปูแบบนี้ดีกว่านะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ